สวัสดีค่ะ มาทำน้ำพริกหมูกันนะคะ เริ่มจากการรวนหมูเลยค่ะ ค่ะ ทำน้ำพริกหมูนะคะ อันนี้เราก็เอาหมูที่ รวนแล้วมาใส่ในมาตำนะคะ เราก็ตำไปเลยค่ะ เราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ ตักใส่ถ้วย เราก็มาปรุงเครื่องกันเลยนะคะ อันนี้ใส่ ผงนัวไปแล้วนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงนะคะ แล้วก็มาใส่มะนาวค่ะ อันนี้ต้องหมูนี่มัน ต้องออกเปรี้ยวหน่อยนะคะ น้ำพริกหมู เค็มนี่ไม่ได้เลยนะคะ ต้องออกเปรี้ยว ค่ะ น้ำพริกหมูเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ก็อร่อยนะคะ น้ำพริกหมู แล้วก็มีผัก นี่ค่ะ บรอกโคลี ผักลวกนะคะ แล้วก็ใบไอ้เนี่ยค่ะ แคร มีปลาทอด มีมันค่ะ ค่ะ ก็มาทานด้วยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ